นี่พี่ชาย พี่ชายคงเป็นพวกถ้ำมองสินะ
เอ๊ะเอ๊ะเออก็ใช่อ่ะนะมันก็แหงอยู่แล้วอะ
กางเกงในของฉันน่ะ เห็นแล้วใช่ไหม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออเออเฮ้ย
นี่เห็นใช่ไหมกางเกงในของฉันน่ะ
เออสาวซ่าอย่างนั้นเหรอเออเฮ้ย หลังจากออกจากม.ปลายที่โชนันแล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยยูราเซียได้ ขับรถใหญ่ได้แต่ทว่าขับได้แต่รถแทรกเตอร์เท่านั้นอะไรเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหญ่ได้เป็นช่างเชื่อมไฟฟ้าได้คาราเต้ขั้นสอง โดนตักเตือนมาแล้วแปดสิบสามครั้งอะไรกันเนี่ย มีความปรารถนาได้รับรายได้ตลอดปีสิบล้านเยนเป็นเพื่อนกับพวกดาราใช้จ่ายเงินได้ตามสะดวก อืม เฮ้ยแบบนี้มันหยอกกันแล้วมั้งเนี่ย แต่ที่เขียนใบสมัครมาว่าถูกจับตักเตือนเนี่ย ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเนอะ ไม่ใช่ไม่เคยได้ยินไม่มีใครเขาเขียนกัน เพราะการพูดความจริงเนี่ยเป็นคติพจน์ของผมเลยล่ะครับ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วฉันยอมรับเรื่องการพูดความจริงของเธอนะ แต่ว่า ไอ้ทรงผมกับเสื้อผ้าแบบนี้น่ะมันไม่มากไปหน่อยละครับมาสัมภาษณ์งานแต่งตัวแบบนี้มันเป็นเหมือนการดูหมิ่นเราน่ะ ก็เนี่ยมันเป็นวิถีทางของผมเนี่ยครับเฮ้อ เขตชิจิโยจิโตเกียว
อะจริงเหรอ ใช่ เมื่อคืนน่ะสนุกมากเลยนะ
เอ้ยขาวจังเลยนะ เอ้ยไม่ได้อีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรกันน่ากะแล้วเชียว ทั้งหมดสามสิบห้าบริษัทที่เกี่ยวข้องกับโฆษณาทีวีหนังสือพิมพ์ โธ่แบบนี้ความฝันที่จะประสบความสำเร็จตั้งแต่วัยหนุ่มมันก็มาลายหายสิ้นนะเซ่ ได้รับเงินรายได้ตลอดปีสิบล้านเยนเป็นเพื่อนกับพวกดาราใช้จ่ายเงินได้ตามสะดวก ใช้ชีวิตอย่างสำราญในคลับทุกคืนเอ้ย คงเพราะพูดแต่เรื่องหรูหรามากเกินไปแล้วมั้งเนี่ย อุตส่าห์เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยได้แล้วแท้ๆแบบนี้มันก็ไม่ต่างไปจากตอนออกจากม.ปลายเลยนี่หว่าเอ้ยเอ้ยเฮ้ยนี่แกน่ะแกนั่นแหละ อย่ามาทำเป็นไม่สนใจนะเว้ยคนที่ทำทรงผมรีเจนน่ะเฮ้ย เออเออ ตอนนี้แกกำลังแอบดูกางเกงในเด็กนักเรียนหญิงอยู่ใช่ไหมแกแล้วยังไม่เตรียมตัวอีกเหรอฮะติดคุกนะเว้ยเฮ้ยเออเออ พูดเรื่องอะไรกันเหรอฉันไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยนี่แก คิดจะมาไขสืออย่างนั้นเหรอฮะไอ้แก ไอ้ลามกแอบมองกางเกงในผู้หญิงอ่ะอยากให้พวกเราเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ไหมล่ะ ไปซื้อรองเท้าแอร์แม็กมานะเว้ย ไม่งั้นน่ะฉันจะไปแจ้งความกับตำรวจหลังจากนั้นก็จะอัดแกจนน่วมเลยนะเว้ย เฮ้ยขี้มูกแกไหลแล้วนะเอ้ยฉันจะฆ่าแกเฮ้ยชั่วเออเฮ้ยอืมนี่คือคำถามนะคนที่จะถูกฆ่าต่อไปคือใครกันแน่ระหว่างฉันจอมลามกที่เป็นคาราเต้ขั้นสองกับสองเจ้าน่าสงสารสองคนที่จะได้รับความซวยมาจากฉันเนี่ยฮะเอ้ยเออเออเอาละใครกันน่ะที่จะเป็นคนซวยน่ะเอ้ย
ขอบคุณมากค่ะ
อันจ้า เฮ้ยเกรงใจจังเลยเนอะได้เงินค่าขนมมาห้าหมื่นเยนแล้วอ่ะยังจะซื้อแอร์แม็กให้พี่ซะอีกนะเนี่ย <laughs> ทีนี้แหละพวกแกจะได้รู้จักโลกให้กว้างขึ้นเป็นไงล่ะจากนี้ไปจะเที่ยวไปขู่ใครอ่ะหัดระวังตัวไว้ด้วยนะเว้ยเพราะในโลกใบเนี่ยมีคนน่ากลัวอยู่มากเลยนั่นนะเอ๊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 ะอืมเฮ้ยตำรวจเอ้ยเฮ้ยไอ้วายร้ายที่ชอบขโมยรองเท้าแอร์แม็กมันอยู่ไหนวะเนี่ยอย่าให้หนีไปได้นะเอ้ยแอบก่อนเอ้ยบ้าชะมัดอะไรกันวะเนี่ยอายุยี่สิบสองแล้วยังจะถูกตำรวจวิ่งไล่ตามอีกเหรอเนี่ยจนต้องมาซ่อนตัวอยู่ใต้รถเนี่ยให้ตายสิเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้ไม่ได้เลยนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนายเองสมัยก่อนก็ทำแบบนี้เหมือนกันไม่ใช่หรือไงเล่า <laughs> อย่ามาว่ากันดีกว่านะริวจิไม่ไหวนะแกเนี่ยอายุยี่สิบสองแล้วยังเป็นนักเลงอยู่เลยนะฉันเพิ่งอายุสิบเจ็ดนะเว้ยหัวใจนะ <laughs> แต่เวลามันก็ผ่านไปเร็วจังเลยนะเพื่อนอ่ะอะหกปีแล้วนะเนี่ยหกปีที่เราเข้ามาอยู่ในโตเกียวกันน่ะผ่านไปไวเหมือนโกหกจริงๆนะเนี่ยเพื่อนเออสิวะเออนายยังจำได้หรือเปล่าตอนที่เราออกจากบ้านโดยถือดาบไม้ออกมาคนละด้ามเนี่ยเออจำได้สิจำได้ตอนนั้นเรามันห้าวกันจริงๆเลยเรายังเคยเผารถตำรวจมาแล้วเลยนะเว้ย <laughs> ใช่นึกถึงตอนนั้นแล้วดีจังเลยนะในตอนนั้นเราโด่งดังในชื่อคู่หูนิลระเบิดสินะใช่เราสองคนนี่ไม่กลัวอะไรเลยทั้งนั้นน่ะเผลอแป๊บเดียวเราก็อายุยี่สิบสองกันแล้วนะเว้ยพวกเราเองก็ต้องกลายเป็นผู้ใหญ่โดยไม่รู้ตัวเหมือนกันนะเนี่ยพูดอะไรอย่างนั้นเล่าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปหรอกนะทั้งนายและฉันน่ะจ๋าโธ่อืมเชิญครับคุณโอนิซึกะเอ้ยขอบใจนะเอ้ยจากนี้ไปเป็นการอวยพรขอให้หัวหน้าโอนิซึกะดาวแห่งชมรมคาราเต้มหาวิทยาลัยยูราเชียของเราจงมีชัยชนะในการหางานทำครับโยอาเชียสดื่มได้เอ้ยเอ้ยบ้าชะมัดเลยอะไรวะเนี่ยไม่เอานะพยายามเข้านะครับคุณโอนิซึกะเพราะคุณโอนิซึกะเป็นดาวคาราเต้ของชมรมเราแล้วแกจะร้องไห้ทำไมวะเนี่ยบ้าระห่ำไม่เปลี่ยนเลยนะการนัดสังสรรค์ของชมรมคาราเต้ของนายเนี่ยก็นั่นนะสิฉันก็เบื่อจะแย่อยู่แล้วเนี่ยมีแต่พวกผู้ชายเหม็นเหงื่อเชียวเอ้ยเหม็นเหงื่อแล้วมันไม่ดีตรงไหนหรอครับเหม็นเหงื่อแล้วมันเป็นยังไงช่างเถอะหน้าหุบปากสักทีเถอะเอ้ย ฉันมันคิดอะไรง่ายเกินไปนะ ว่าถ้าจบออกมาจากมหาลัยแล้วจะได้เป็นคนที่ยิ่งใหญ่นะ่ะอุตส่าห์ทำเอกสารปลอมให้ได้สอบเอนทรานซ์เพื่อเข้ามหาลัยลำบากจะตายชักนั่นนายคิดไปเองหรือเปล่าวะเนี่ย ริวจินายเนี่ยดีจังเลยนะจะเปิดร้านแล้วใช่ไหมที่คิจิโยจิเนี่ย ร้านเล็กๆเท่านั้นน่าเจ้าบ้าถึงจะเป็นร้านเล็กๆนายก็เป็นเถ้าแก่ไม่ใช่เหรอ ยอดมากเลยนะฉันพูดจริงๆนะเว้ย มาอยู่โตเกียวห้าปีระหว่างนั้นก็เรียนอาชีวะ จนสามารถเปิดร้านของตัวเองได้เนี่ยทำความฝันให้เป็นความจริงได้ถึงจะช้าแต่มันก็มั่นคงอะนะ พอมาเปรียบเทียบกับฉันแล้วล่ะเฮ้ยเศร้า มัวแต่ท้อแท้อะไรอยู่เล่าไม่สมกับเป็นแกเลยนะเว้ยโอนิซึกะ นายมันไม่เหมาะกับคำพูดล่าละอายแบบนั้นนะเว้ยโชว์กึ๋นหน่อยซิ ยังจำได้ใช่ไหมพวกเราในตอนนั้น คำสัญญาในตอนที่มาโตเกียวเนี่ยเชอะ รู้แล้วล่ะนะ เฮ้ยริวจิไปโตเกียวกันมา โตเกียวอย่างนั้นเหรอเออก็โตเกียวนะสิ ไปโตเกียวไปเป็นผู้ใหญ่ พาพวกผู้หญิงดีๆกลับมาลบล้างคำสบประมาทไง มาเป็นผู้ใหญ่ที่ยิ่งใหญ่กันเธอหน้าเพื่อน ผู้ยิ่งใหญ่เหรอ ก็ดีนะเท่ดีว่ะ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ เฮ้ยผู้ยิ่งใหญ่อะไรกันเล่าไปขนเหล็กเส้นเร็วเข้าซิ นี่ไม่ใช่เวลามานั่งสูบบุหรี่สบายใจเฉิบนะเว้ยทำงานเร็วเข้า เอ้ยหนวกหูน่ะไอ้เคราโจรคนกำลังฝันหวานมาทำลายบรรยากาศซะได้ เอ้ยแล้วก็กลับมาบ้าน บ้านรูหนูของเรา นอนดูสาวๆกายบริหารในทีวีเอ้ยน่าเศร้าจริงๆ
นี่ วันนี้ยังเหมือนเดิมเนาะ ใช่ <laughs> ดูสิ เธอแต่งตัวน่ารักเชียว แหม ชมกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
เอ้ยมาอยู่ที่นี่ซะเคยตัวซะแล้วเรา ย้ายมาอยู่ที่นี่ซะเลยดีไหมเนี่ย ท้ายที่สุดก็ต้องมาจุ้มปุ๊กอยู่ตรงนี้เอ้ยใต้บันไดเลื่อนดูกางเกงในสาวๆเอ้ยเฮ้ย
นี่ พี่ชาย ต่อบุหรี่หน่อยได้มา
เออได้สิเอาไปนะไฟแช็กเนี่ยสงสัยคงถึงเวลา bye bye กับผมทรงนี้ซะแล้วเนี่ยไอ้ผมทรงโบราณทรงรีเจนต์น่ะนะเออ
นี่ พี่ชาย พี่ชายคงเป็นพวกถ้ำมองสินะ
เอ๊ะเอ๊ะเออก็ใช่อ่ะนะมันก็แหงอยู่แล้ว
กางเกงในของฉันน่ะ เห็นแล้วใช่ไหม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออเออเฮ้ย
นี่ เห็นใช่ไหม กางเกงในของฉันน่ะ
เออสาวซ่าอย่างนั้นเหรอเออเฮ้ย พูดเรื่องอะไรกันนะแม่หนู หูฉันน่ะมันชักจะตึงซะแล้ว
ไม่ต้องมาทำปิดบังหรอกนะ ก็ฉันใส่กระโปรงสั้นเพราะอยากให้เห็นนั่นแหละ
เอออย่างนั้นเหรอ
<laughs> ยังไงก็เห็นไปแล้วอะนะ เที่ยงเนี้ย เลี้ยงข้าวฉันหน่อยก็แล้วกันนะ
เอเอณร้านอาหาร
ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะ กินเข้าไปเต็มที่เลยอ่ะ อิ่มจนท้องจะแตกตายอยู่แล้วเนี่ย
เออเออเออไม่เป็นไรหรอกกินเข้าไปเยอะๆเลยนะเอ้ยตัวนิดเดียวทำไมกินเก่งจังวะแค่ให้ดูกางเกงในแค่นี้เนี่ยนะเอ้ย
ไม่ต้องห่วงฉันนะ กระเพาะฉันน่ะแข็งแรงมาก ฉันกินได้อีกแหละ เอ๊ะ แต่มันจะดีเหรอ แค่ให้เห็นกางเกงในแค่เนี้ย ก็มาเลี้ยงข้าวใหญ่โตแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกเด็กวัยกำลังเจริญเติบโตน่ะนะโถ่ยกินเข้าไปตั้งเยอะเลยทำมาพูดมากอีก
นี่ พี่ชายเนี่ยเป็นคนทำงานเหรอ
เออเออเออก็ใช่อ่ะนะ
อืม เป็นคนทำงานแล้ว ถ้างั้นคงมีเงินมากสินะคะ
อ๋อก็นิดหน่อยอ่ะนะ <laughs> แหมไม่อยากจะพูดเลยนะ
รถล่ะคะ ใช้รถยี่ห้ออะไรเหรอ รถนอกหรือเปล่าน่ะ
เอ้ย เออเออก็เออจำพวกปอปอนั่นแหละนะ
พวกปอปอก็ โอ้ปอเช่เหรอคะ
เอ้ยโถ่เอ้ยฉันพูดอะไรออกไปวะเนี่ยไปทำวางมาดกับเด็กๆแล้วมันจะไปมีประโยชน์อะไรวะเนี่ยปะโถ่เอ้ยมันจะโกหกมากไปแล้วนะโอนิซึกะเอคิจิอายุยี่สิบสองปะโถ
มีรถปอร์เช่เนี่ย เท่จริงๆนะ พี่ชายทำงานอะไรเหรอคะ
เอ้ย ต้องพูดออกไปความจริงว่าฉันเน่ะเป็นจิกาโร่ทำงานแรงงานอยู่เนี่ย เออฉันก็ เขียนบทละครโทรทัศน์นะนะอย่างเช่นเรื่องลองวาเคชั่นอะไรอย่างนั้นน่ะ
เอ๊ะ ลองวาเคชั่น พี่เป็นคนเขียนเหรอ
เออโถเอ้ยปากฉันมันเป็นอะไรไปซะแล้ววะเนี่ยเอ้ยช่างเถอะยังไงก็ไม่พบกันอีกแล้วล่ะนะโม้ไปเรื่อยๆแล้วกัน
ดีจังเลยนะ เป็นผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงเนี่ย น่าอิจฉาแฟนของพี่ชายจัง
เออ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 เอ้ย เอ้ยฉันไม่มีหรอกฟงแฟนน่ะ
แหม ไม่ต้องมาปิดบังหรอกค่ะ
นักเรียนมปลายเหรอเอ้ยน่ารักจังเลยนะ ขาก็เต่งตึงเวลาหัวเราะก็เห็นฟันขาวเป็นประกายเลย
ฉันชื่อเอริกะ นาคาจิมะนะคะ
ชื่อเอริกะเหรอเออ
พี่ชายล่ะคะ
เออพี่ชื่อโอนิซึกะเอคิจินะเรียกว่าพี่เอคิจิก็ได้ <laughs> เอ้ยชื่อก็น่ารักถ้าเป็นแฟนฉันแล้วก็นะ คงจะยอดเยี่ยมไปเลยนะ
เอ่ะจริงสิ ครั้งหน้าน่ะ เอริกะอยากนั่งรถชมวิวนะ ด้วยปอร์เช่คันนั้นของพี่ชายนะ
เออเออเออปปปปอเช่คันไหนกันล่ะเนี่ยเอ้ย โหมมากไปซะแล้ว
งั้นขอไปนั่งรถเล่นด้วยนะคะ ฉันจะเพจบอกนะ ฝากด้วยนะคะ
เออเออเออคือว่า
สัญญาแล้วนะคะ เกี่ยวก้อยสัญญาแล้วด้วยอะฉันจะเพจมาหานะ บ๊ายบาย
เออนี่เธอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิเชื่อคนง่ายจังเลยใหญ่บ้าเอ้ยเออ เออเออ อาแฮม ต่อจากนี้ไปเป็นการฉลองงานสังสรรค์ครั้งแรกของชมรมคาราเต้มหาวิทยาลัยยูราเซียของเรา กับชมรมคาราเต้มหาวิทยาลัยสตรีนะครับ อ้าวดื่มอ้าดื่มฮ่าฮ่าเอ้ย เป็นยังไงบ้างครับ คุณโอนิซึกะผู้หญิงนะครับผู้หญิงนะเนี่ยเอ้ยพวกนี้ถ้าเหรอผู้หญิงอ่ะรีบไปซะเถอะนะเอ้ยบ้าจริง แหมรื่นเริงหน่อยสิครับงานวันนี้จัดเพื่อคุณโอนิซึกะโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยลืมเรื่องเด็กม.ปลายนั่นไปซะเถอะนะเรามีผู้หญิงงามขนาดนี้เตรียมไว้ให้พร้อมแล้วนะครับนั่นไงเล่าดูสิผู้หญิงคนนั้นน่ะนั่งตรงโน้นน่ะมองคุณโอนิซึกะมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนั่นเนี่ยนั่นไงเล่าดูสิจมูกก็แทบจะเอาไดร์เป่าผมแหย่เข้าไปได้แล้วนะเนี่ยพวก อ้าวจะไปไหนล่ะครับกัปตันหัวฉันน่ะไม่ต้องการไดร์เป่าผมเว้ยเอ้ย คุณโอนิซึกะครับเดี๋ยวก่อนสิอย่ามายุ่งกับฉัน ให้ตายสิเล่นอะไรกันวะเนี่ยมีแต่พวกผู้หญิงหน้าตาวิปริตทั้งนั้นเลยบ้าที่สุด เฮ้ยถ้ารู้จะเป็นแบบนี้แล้วก็ไปน่าไปโกหกเด็กสาวคนนั้นเรื่องรถปอร์เช่เลยอะ ถ้าเป็นรถเบนซ์แล้วก็พอจะหยิบยืมได้บ้างนะเอ๊ะแต่หยิบยืมที่ไหนวะเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะ เพจเจอร์เพจเจอร์เข้ามาเหรอ เออเอ้ย อยากพบเอริกะ มาจริงๆเหรอเนี่ยเอ้ยช่วยไม่ได้แล้ว คงต้องพูดความจริงออกไปแล้วนะ ก็มันเป็นสันดานนี่นะเอาเถอะผู้ชายมันอยู่ที่ใจนี่ไม่ได้อยู่ที่รถสักหน่อยนี่นะ ต้องพูดไปตรงๆถ้าล้มเหลวก็ช่วยไม่ได้ต้องต่อสู้ด้วยตัวเองนี่แหละชายชาตรีละเอ้ยเธอมาแล้ว
อ่ะ พี่เอคิจิ
อ่าน้ำตาเอ้ย
ดีใจจังที่อุตส่าห์มานะ
เอ้ย ชะงักเลย อ่าอ๋อโทชิเหรอฉันเองนะชินคุงอ่ะ เออจะไปเดี๋ยวนี้แหละเออใช่ใช่ใช่ บี เอ็ม ดับเบิลยู แปดสามสองสามนะเว้ยเจ๋งปะล่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรอีกประมาณสามสิบนาทีจะไปถึงแล้วนะเว้ยเออที่ร้านอิตาเมชิใช่ไหมเอ้ยไปทันอยู่แล้วฉันจะซิ่งไปเลยนะเว้ยร้านที่นั่นน่ะรู้จักฉันดี <laughs> เฮ้ยเอ๋ ฉันจะแลกรถ บี เอ็ม ของแกกับ Air Max ของฉันนะเว้ย เออเออเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนี้เลย เอ๋ แกไม่เคยถูกจิ๊กโก๋เรียกหรือไงวะเนี่ย รีบๆลงจากรถไปสักทีสิวะไอ้เซ่ย อ้า อ่าโทษทีนะที่ให้รอน่ะ ขึ้นมาเลยสิ
เอ๊ะ
คืนนี้ฉันจะไปเป็นเพื่อนเธอเองนะ ทั้งคืนเลยน่ะ
<laughs> พี่เอคิจิ เอ๊ะ ไม่ใช่ปอร์เช่เหรอคะ
อ๋อ ฉันมีรถสองคันน่ะนะ มีปอร์เช่แล้วก็ยังมีคันนี้อีกได้ไงล่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู น่ะ
โอ้ยเท่ชะมัดเลยน่ะ
แหมมันธรรมดาน่ะของคนในวงการน่ะนะ <laughs> เอ้ย ยังไงคืนนี้ก็ต้องโกหกไปตลอดทั้งคืนแหละ ก็ช่วยไม่ได้นี่นะ ก็เจ้าหล่อนร้องไห้นี่ เออ ในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง เราจะปล่อยโอกาสทองนี้หลุดลอยไปได้ยังไงล่ะ นี่เด็กมัธยมปลายเลยนะเนี่ย เอ้ย
อ่ะ รู้สึกสบายจัง
การรู้จักโลก การรู้จักเด็กมปลาย
เหมือนคนอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะคะ พี่โอนิซึกะเนี่ย มีทั้งรถ บี เอ็ม รถปอร์เช่ ทำงานเขียนบทละครในสถานีโทรทัศน์ รายได้ก็สูง หน้าตาก็ดีด้วยนะ ยอดจริงๆเลยนะคะ
เอ้ย ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจ้า ฉันน่ะมีแค่มอเตอร์ไซค์เก่าๆคันนึง แล้วก็อยู่ในห้องเช่าเล็กๆ นอนดูหนังโป๊ไปวันๆเท่านั้นเองน่ะ เออ
ความจริงวันนี้น่ะ ฉันทะเลาะกับแฟนมาค่ะ
เอะเอะเอะ
เป็นคนเลวจริงๆเลยอ่ะ พูดแล้วโมโห เขาน่ะทำงานราชการ ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตอะไรด้วยน่ะ อยู่อพาร์ตเมนต์โกโลโกโส แต่งตัวก็ไม่เอาไหน ตัวเล็กด้วย อ้วนอีกต่างหากนะ หัวก็ล้าน แถมยังชอบใช้กำลังด้วย เชื่อไหมล่ะ
เอยเออเขาเนี่ยเป็นคนยังไงเหรอ แย่กว่าฉันอีกอย่างนั้นเหรอ
ก็เป็นคนที่เลวสุดๆไงล่ะคะ เฮ้ย ถ้าแฟนฉันน่ะ เป็นเหมือนพี่โอนิซึกะก็ดีนะ
เอ้ยตึกตักตึกตักตึกตัก นี่เอริกะจัง ฉันเนี่ยรู้จักที่เงียบๆทำใจให้เย็นลงได้นะ แล้วก็มีคาราโอเกะด้วยนะ ไปไหมล่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
โรงแรมม่านรูด
มาร้องเพลงกันเถอะ มาร้องเพลงกันเถอะ
เออเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ลาลาลา อ้ายสบายใจจัง ต่อไปจะร้องเพลงอะไรดีนะ
เอ้ยลินเบียร์ก่อน เออ
ห้องนี้ดีจังเลยนะคะ กว้างขวาง แถมยังมีเบียร์ แล้วก็มีทีวี มีคาราโอเกะให้ร้องด้วยน่ะ สมกับเป็นผู้ใหญ่ทำงานรู้จักสถานที่ดีๆด้วยน่ะ
เออเอริกะรู้หรือเปล่าแล้วว่าที่นี่น่ะมันคือที่ไหนเหรอ
ก็โรงแรมม่านรูดใช่ไหมคะ
เออจะจะจะดีเหรอมาสถานที่แบบนี้กับคนที่เพิ่งรู้จักกันน่ะนะ เดี๋ยวแฟนจะโกรธเอานะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คนพันนั้นน่ะ
เอ๋เอ๋
ฉันไม่แคร์คนแบบนั้นหรอก เอ๊ะมาร้องเพลงต่อดีกว่านะ อืม เพลงอะไรดีนะ
เอ้ยตายกระโปรง เออ เป็นฉันไม่ได้เหรอ
เอ๊ะ
แฟนของเอลิกะเนี่ย
เออพี่เอคิจิ
เอ้ยตึกตักตึกตัก ผู้ชายแบบนั้นน่ะเลิกกับมันซะเถอะนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เออ
เอลิกะเลิกแล้วมาคบกับฉันเถอะนะ ถ้าเป็นฉันแล้วก็ฉันจะไม่ทำให้เธอร้องไห้เด็ดขาดเลยเพราะฉะนั้นน่ะเออเออเอ้ยใจเต้นตึกตักเออ
เออ เออเออ
เอ้ยตื่นเต้นเออ
เอ๊ะ เพจดัง
เออ
รออยู่ข้างนอก อะไรกันน่ะ เอ๊ะ อะ อะ อะ
เออ อืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่นนั่นนั่นใครเหรอเป็นคุณพ่ออย่างนั้นเหรอ
อา
เออเฮ้ย จะบ้าหรือไงเนี่ยเอลิกะกระโดดลงไปทำไมเล่าอันตรายนะ
อาอาจารย์
เอ๊ะเอ๊ะฮะอาอาอาจารย์เหรอ
ฮะ อาจารย์ จุ๊บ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 อาจารย์คะ รักอาจารย์ รักอาจารย์ รักอาจารย์ที่สุดเลย จุ๊บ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 
ขอโทษนะเอลิกะที่ฉันพูดรุนแรงไปน่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ หนูก็เหมือนกันน่ะ
งั้นเรากลับกันเถอะนะ
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ หนูมันเป็นเด็กบ้าน่ะ
ผมเองก็เช่นกันน่ะแค่ผลการสอบกลางเทอมของเธอตกลงมาฉันก็ลงไม้ลงมือซะแล้ว
ไม่หรอกค่ะ หนูมันบ้าเองน่ะ
เออเออเออเฮ้ยเออเออ
คืนนี้จะค้างคืนหรือเปล่าคะ หนูบอกที่บ้านไว้ว่าจะไปอ่านหนังสือที่บ้านเพื่อนน่ะ
งั้นก็ไปกันเถอะนะ
แหมอาจารย์ละก็ทะลึ่ง
เออ เอออา อาจารย์เหรอเออ หาอาจารย์เหรอ ให้เขาพากลับไปได้เนี่ยนะของแบบนี้ใครจะไปรู้ได้ล่วงหน้าวะเนี่ยว่าเด็กนักเรียนสาวสวยจะไปมีอะไรกับอาจารย์คาวพ่อน่ะแหมแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะระหว่างอาจารย์กับนักเรียนเนี่ยในจำนวนนั้นน่ะยังมีคนที่แต่งงานสามครั้งเจ้าสาวเป็นนักเรียนทั้งหมดด้วยนะ เฮ้ยที่โรงเรียนมอต้นก็มีทุกคนหนึ่งนี่หว่านะจำได้เปล่าก่อนหน้านี้ก็มีที่ไปยุ่งกับนักเรียนจนถูกไล่ออกเนี่ยฉันจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะ เอาเถอะก็คิดซะว่าถูกหมามันกัดแล้วกันนะฮะลืมๆมันไปเถอะเอคิจินะ <laughs> เอ้ยจ่อย เฮ้ยแกทำไมซึมอย่างนั้นวะเฮ้ย ก็บอกให้ลืมไงเล่ายังไงมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะคบกับเด็กมปลายน่ะนั่นมันความฝันของพวกลามกนะเว้ยไอ้โง่นายก็อายุยี่สิบสองแล้วขั้วสาวอายุสิบเก้า ยี่สิบดีกว่านะนะเพื่อน พวกพนักงานบริษัทก็ได้อะดีกว่าพวกนักเรียนเป็นไหนๆเลยน่ะเอ้ยซึมเศร้า ฉันเนี่ยตัดสินใจแล้วริวจิ ตัดสินใจแล้วหมายความว่ายังไงวะ ฉันเนี่ย จะไปเป็นอาจารย์เว้ย ฉันจะเป็นอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ยังไงล่ะ